สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 นะคะ ก็มาพบกับ รูปแบบใหม่ของบทวิเคราะห์ในส่วนของ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ซึ่งก็ติดตามได้ทั้งในส่วนของ Facebook เองนะคะ Twitter แล้วก็ในส่วนของรายงานบทวิเคราะห์ที่เป็น paper นะคะสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนตัว Safety Index Future นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว S50 S17 เนี่ยหลังจากที่ปิดร่วงลงกว่า 8.30 จุดนะคะ หลุดระดับ แนวรับ 985 ลงมานะคะ ปิดไปที่ระดับ 980.80 จุดนะคะ ก็ทำให้สัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็มีสัญญาณลบค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทำให้แรงกดดันเนี่ยน่าจะยังอิงในทางลงอยู่นะคะ แม้ว่าในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จาก การที่ทางประธานเฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณพร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ออกมานะคะในแถลงการเมื่อคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียเองเนี่ยมองว่าวันนี้อาจจะ ได้รับแรงกดดันจากประเด็นดังกล่าวสวนทางกับในฝั่งสหรัฐนะคะด้วยความกังวลในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนที่อาจจะไหลออกจาก ตลาดภูมิภาคนะคะ ก็ยังต้องจับตาในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจกันต่อนะคะในฝั่งสหรัฐแล้วก็ความไม่แน่นอนของนโยบาย ของทรัมป์เองนะคะ ขณะที่แรงขายในตลาดหุ้นบ้านเรานะคะก็มีออกมาเป็นระยะนะคะเมื่อวานเนี่ยขายออกมามากขึ้นนะคะ 1,700 กว่าล้านบาทนะคะในฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยขายออกมา 6,049 สัญญานะคะก็น่าจับตาในส่วนของแรงขายที่เป็นแรงกดดันนะคะส่วนแรงซื้อภายในประเทศเองเนี่ยที่เข้ามาเก็งกำไรผลประกอบการแล้วก็ ในส่วนของเงินปันผลเนี่ยก็ดูจะ มีบทบาทน้อยลงเหมือนกันนะคะถ้าดูจาก การปรับตัวลงของตลาดเมื่อวานนี้วันนี้ก็มองว่าตัว Safety Index Future นะคะ S50 S17 มีโอกาสที่จะ ปรับตัวลดลงต่อนะคะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ 979 975 นะคะไม่น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปยืนระดับ 984 จุดได้นะคะกลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้ short นะคะ S50 S17 นะคะที่ 983 นะคะเป้าหมายทำกำไร 975 แต่ขาดทุนเหนือจุดเปิด 4 จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะวันนี้แนะนำตัว PTTEP S17 นะคะ ด้วยสัญญาณทางเทคนิคที่ มีแนวโน้มกดดันในทางอ่อนตัวลงต่อนะคะไปที่ระดับ 90 ถึง 88 บาทนะคะแล้วก็ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเองเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างผันผวนนะคะอิงในทางอ่อนตัวลงนะคะล่าสุดตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐนะคะรายงานจากทาง API เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 9 ล้านบาร์เรล ต่อวันนะคะ ก็ น่าเป็นกังวลในเรื่องของอุปทานที่ยังอยู่ในระดับสูงจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางราคาน้ำมันอยู่นะคะส่วน ในส่วนของตัวปตท.สผ.นะคะ S17 ก็แนะนำให้เปิดสถานะ short นะคะที่ระดับ 92.5 นะคะเป้าหมายทำกำไร 88 บาทนะคะแต่ขาดทุนเหนือระดับ 94 บาทนะคะ ส่วนตัวราคาทองคำในตลาดโลกนะคะก็ มองว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพักตัวลงต่อนะคะรองกรอบที่ 1,218 ถึง 1,230 เหรียญต่อออนซ์นะคะ ด้วยแรงกดดันจากดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์นะคะหลังจากแถลงการของประธานเฟดเนี่ยส่งสัญญาณแบบสายเหี่ยวมีโอกาสที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อไปได้นะคะแม้ว่ายังจับตาดูในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ของสหรัฐอยู่นะคะ แต่ว่ามองว่าช่วงนี้เนี่ยราคาที่อิงในทางพักตัวเนี่ยเป็นโอกาสในการ short ได้นะคะหลังจากที่ ได้เปิดสถานะ short ไว้ที่ระดับ 20,500 บาทเมื่อคืนนี้ก็ยังให้ถือรอกำไร 20,300 ถึง 20,350 นะคะแต่ขาดทุนเหนือ 20,580 บาทนะคะส่วน ตัว ดอลลาร์สหรัฐนะคะเทียบบาทนะคะก็มองวันนี้น่าจะผันผวนในกรอบ 34.96 ถึง 35.10 นะคะสถานะใหม่แนะนำ short USD S17 ที่ 35.12 นะคะเป้าหมายทำไร 35.03 แล้วก็แต่ขาดทุนเหนือ 35.16 บาทค่ะ ส่วนBlock Trade Corner นะคะวันนี้เราแนะนำ2ตัวนะคะบ้านปูแล้วก็ TTA แนะนำให้ลองบ้านปูนะคะเนื่องจากมองงบ Q4 เติบโตเทียบ Q on Q นะคะเทคนิค Modify Stochastic กลับตัวนะคะก็หนุนในการ ดีดตัวขึ้นของตัวบ้านปูนะคะแล้วก็ตัวบ้านปูฟิวเจอร์ส่วน TTA นะคะแนะนำ short นะคะหลังจากที่ปิด low ของวันนะคะเมื่อวานพร้อมสัญญาณลบจาก MACD แล้วก็ Modify Stochastic นอกจาก นั้นนะคะในส่วนของ ค่าระวางเรือช่วงนี้นะคะก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะสามารถ short TTA ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ